ออปเซอร์ทัวร์นี้จะพาเบบีคิตตี้ไปตะลุยหัวหินกันไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ Officer on Tour นี้เราจะพาไปเที่ยวทะเลกันนะครับ และเดี๋ยววันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ นี่นี่พี่คิตตี้เย่เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะไปเที่ยวทะเลที่ไหนนะ โอเคไปกันเลยครับพี่คิตตี้มองกล้องหน่อยพี่คิตตี้มองกล้องหน่อย เย่แล้วเราก็มาถึงครึ่งทางกันแล้ว แล้วติตี้ก็เลยนี่ได้เสื้อใหม่ด้วย อืม
จากพอร์โตชิโน่นะครับวันนี้เป็นเป็นวันศุกร์แล้วก็ยังไม่เลิกยังไม่ถึงเวลาเลิกงานนะครับเราก็เลยไปถึงครัวบางตะบูนได้เร็วมากๆครับ และที่พอร์โตนะครับนอกจากเราจะลืมเสื้อผ้าแล้วเราเลยลืมกระเป๋าเราก็เลยได้กระเป๋าติดแอร์ครับซึ่งปรับได้สองระดับแล้วก็ปรับเป็น auto ได้ด้วยโอ้โหคิตตี้สบายไปเลยครับ
แล้วเราก็มาถึงครัวบางตะบูนกันแล้วครับ อืมไปไปดูวิวริมทะเลริมน้ำกันดีกว่า อืม ตอนนี้เราอยู่กันที่ครัวบางตะบูนครับ แล้วก็นี่นี่อยู่ในกระเป๋าเลยกระเป๋ามีแอร์ด้วยนี่ เย่แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหม่ำกันแล้วดูดินี่กับข้าวเพียบเลย ดูดูดิอืม อ่า แล้วก็ไปหม่ำก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กินก่อนกินก่อน โอ้ตอนมันใหญ่มากอ่ะดูดิจิ้มจิ้มก่อน อืม จะบอกว่าห้องใหญ่มากๆเลย อืม เดี๋ยวดูนะ ด้านนี้ก็เหมือนห้องนอนปกติที่เวลามาใช่ปะนี่มาดูด้านนี้อ่ะเดินอ้อมมาด้านนี้ก็ได้อ้อมมาด้านนี้ก็ได้ อู้ มีให้คิตตี้นอนด้วยหีคิตตี้หนูนอนนอนเตียงไหนหนูนอนเตียงไหน อ่ะอันไหนอันไหนหนูจะนอนเตียงไหนบนหรือล่าง ยี่ตามมาไหมอ่ะ
ตี ตีตี ตีอยู่แล้วเหรอลูกหืม ตีอยู่แล้วเหรอ เมื่อเช้าทานน้อยใช่ไหม หิวอีกแล้วเหรอ ตี
แล้วแล้ววันนี้ก็วันที่สองนะครับ เราก็จะพาเจ้าหนูไปเที่ยวกันดีกว่า นี่ ไปเที่ยวไหนกันดีนะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหน
และเราก็ไปที่ร้าน Velo Cafe นะครับ เพราะที่นี่นะครับรับส่วนลดจนถึง หกร้อย บาทจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันครับ เย้ และเรานอกจากกาแฟแล้ว เราก็ยังได้ขนม เออ คือผมไม่แน่ใจว่าขนมมันเรียกว่าอะไร เพราะผมไม่ได้เป็นคนไปซื้อเอง แต่ว่าจะบอกว่ามันอร่อยมากๆเลยครับ และเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อเลยนะครับ เอ้มัมก่อนมัมก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะ
แล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ กับร้าน Memory House แล้วก็ KiTTy มาด้วยอืม อืมเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้างเนาะ
และเราต้องขออภัยจริงๆนะครับ เพราะว่าตอนที่มาตอนแรกเราไม่เห็นป้ายเลยครับว่าห้ามพาหมาเข้า เขาจะมีป้ายเป็น signage เล็กๆนะครับ เป็นรูปหมาแล้วก็ขีดกากบาทไว้ อ่า ก็เลยพาเขาไป แต่อยู่ในกระเป๋าคงไม่เป็นไรหรอกเนอะ <laughs> อ่า ก็ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลย แนะนำว่านี่ใส่เสื้อสีแจ่มๆอย่างสีแดงๆอย่างผมเนี่ยครับ พอเข้ามานะครับ เจอเขียวกับฟ้า โอ้โห ตัดกันแบบถ่ายรูปแล้วสวยมากๆเลย ต้องบอกว่าจะบอกว่าที่นี่นะครับสวยมากๆครับ แล้วก็คนก็เยอะมากๆ เพราะเป็นที่ที่แบบคนมาเช็คอินกันเยอะมากครับ เป็นที่ใหม่นะครับ แล้วเราก็เดินไปถ่ายรูปกันดีกว่าครับ จะบอกว่าแบบถ่ายรูปครับ จนลืมถ่ายรูปเครื่องดื่มและของกินเลยครับ <laughs> โอเคนะครับ งั้นก็ดูเอ่อรูปนะครับที่ผมถ่ายดีครับ พา KiTTy ไปถ่ายด้วย อากาศร้อนแต่ว่าภาพออกมาสวยมากๆครับ แล้วก็ภาพนี้เป็นภาพหน้าปก อ่า ดูสิครับ บรรยากาศสวยจริงๆครับ แนะนำว่าใส่เสื้อสีจัดๆมาเหมือนผมเนี่ยครับ ถ่ายรูปแล้วจะสวยมากๆเลยครับ โห ดูสิครับ บรรยากาศสวยมากๆครับ เอ้และน้อง KiTTy ก็คงจะร้อนนิดหน่อยนะ ออกมาจากกระเป๋าอ่ะ ต้องขอโทษจริงๆนะครับที่ไม่เห็นป้ายครับ นี่ แล้วเราก็ได้ภาพมาเยอะเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ไปต่อกันดีกว่า ต้องขอบคุณร้าน Memory House Cafe มากนะครับ แล้วเราก็ไปต่อกันดีกว่าครับ แฮ่ร้อนมาแล้วเราก็เข้ามาในห้างดีกว่าครับ KiTTy จะได้สบายๆหน่อยเนอะ เราก็มากันที่บลูพอร์ตหัวหินนะครับ มาตากแอร์กันครับ แฮ่และเดี๋ยวเราก็ยังจะไปเที่ยวกันต่อ ให้ KiTTy สบายเลยนะ อยู่ในกล่องติดแอร์เนี่ย ดูสิครับ โอ้ย หนูอยากออกมาหรือเปล่า ครับ พอออกจากบลูพอร์ตนะครับ ก็ค่ำพอดีเราก็ไปต่อกันที่ Cicada ครับ จะพลาดไม่ได้นะครับ ที่นี่เป็นที่หนึ่งที่ยามค่ำคืนนะครับ นอกจากตลาดหัวหินที่ปกติเราจะมาเที่ยวกันแล้ว เราก็มาเที่ยวกันที่ Cicada ครับ มาดูว่ามีอะไรกันบ้างครับ แล้วก็มีวงดนตรีน้องๆมาเล่นกันอยู่ครับ พอเข้ามาทางด้านขวากันนะครับ ก็จะเป็นที่ที่คนเขามีการแสดงกันครับ แล้วก็จะบอกว่าบางครั้งเนี่ยหยุดยืนที่นี่เป็นชั่วโมงเลยครับ เพราะว่าเขาแสดงกันเก่งมากๆเลยครับ ส่วนทางด้านซ้ายก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ มีอาหารเยอะแยะมากมายเลยครับ แต่เดี๋ยวเรายังไม่ทาน เดี๋ยวเราไปทานกันต่อที่ตลาดต้นมะขามดีกว่า ตอนนี้ก็ให้ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ เผื่อว่าใครยังไม่มีโอกาสมานะครับ ครับ ตรงด้านนี้ที่เราได้ยินเสียงนะครับ ก็เป็นเสียงเครื่องจักรนะครับ กำลังคอมพิวเตอร์เนี่ยครับ กำลังสลักลายนะครับ บนแบบพวงกุญแจหรืออะไรต่างๆให้เป็นของที่ระลึกครับ โดยการใช้รูปของเรานะครับ จากมือถือได้เลย อ่า น่าสนใจมากๆครับ เป็นของที่ระลึกที่ดีมากๆเลยครับ เอาละครับ ต่อมาก็จะมีเสื้อผ้าครับ แล้วก็เนี่ยแหละครับ ผมเสียตังค์ที่นี่แหละ เดี๋ยวกลับไปดูกันทีหลังละกันว่าผมได้อะไรไปบ้างนะครับ
เอ้ยมีเป็ดด้วยน่ารักดี ตอนนี้น่ารักเนาะ
อ่าแล้วเราก็มาถ่ายรูปเช็คอินกันตรงป้ายหัวหินกันนิดหน่อยครับ โอ้โห เพลงกำลังซึ้งเลย และเราก็มาถึงรูปปั้นชายหนุ่มหล่อนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ อ่า เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเขาเป็นใคร เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาเป็นใคร แต่จะบอกว่า โอ้โห ทรงดีมากครับ รูปร่างเท่มากๆเลยครับ แล้วก็น้อง KiTTy แบบว่าแอบใหญ่เลยครับ <laughs> กลัวคงใส่คงจะกลัวครับ
อ่าแล้วก็สุดท้ายเราจะพามาตลาดต้นมะขามนะครับ หรือตลาดแทมมารีน จะพา KiTTy มาแบบยั่วๆกลิ่นอ่ากลิ่นอาหาร KiTTy อยู่ไหน อืม ไปกันเลย อืม KiTTy ก่อน อะไรคิตตี้ ที่ทำอะไร KiTTy ทำอะไร อ๋อ KiTTy มองอะไรลูกหืมมองอะไรมาดูสิ โอ้ มีอะไรน่ากินบ้าง มีอะไรน่ากินบ้าจ้า บ้าจ้า ก็จะมี seafood มีอะไรมั่ง อืม
อ่าส่วนผมก็ได้น้ำ เสาวรสนะครับ ผสมกับสับปะรดปั่น โอ้โห ชื่นใจมากๆเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรให้KiTTy ทานดีกว่า เพราะว่าดูท่าทางตะกี้จะหมดแรงแล้ว
กินอะไรแล้วตอนนี้
เดี๋ยวนะ นี่คือซื้อข้าวข้าวให้KiTTy เหรอ
เออ
ใส่แฮมและใส่หัวหอมเนี่ยนะ อืม ดู และสิ่งที่ได้มาจากตลาด Cicada นะครับอ่าก็คืออันนี้ นี่หมวก อืม แล้วก็อันนี้ มีถุงนี่ นี่ อืม เคสโทรศัพท์ไม่เกี่ยว <laughs> อืม ไปนอนก่อนนะ ติตี้ ติตี้ตาเอ๋ ตาเอ๋ ติตี้ ติตี้ทำไมอยู่นี่ นี่
หลังจากที่ KiTTy ทานข้าวแล้วก็ป้าป่าก็มาทานข้าวบ้างทานอาหารเช้าบ้างโอ้โหเต็มไปหมดเลยน่าทานมากๆเลยหลังจากนั้นเราก็แวะไปไหว้พระนะครับทำบุญที่วัดมฤคทายวันครับ แล้วเราก็ไปต่อพา KiTTy ไปดูลิงครับที่วัดบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีครับดูสิครับ
เขามาที่รถแล้ว เขามาดูหนู
โอ
โอ้้ เห็นไหม ดมดม
ไหนไหนไหนอุ้ยอุ้ยใครมาดูหนูอะลูกคิตตี้
แบบมองอยู่
อุ้ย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 เขาเข้ามาดูคิตตี้อะ
อุ้ยกลัวคิตตี้
คิตตี้ดูเขาเหรอลูก
คิตตี้คิตตี้กลัวอะไร
หนูอยากอาบน้ำไหม เอ๊ะ อยากอาบน้ำหรือเปล่า เอาไงดีเอาไงดี ติตี้อยากอาบน้ำไหมลูก ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว
จริงๆอยากพา KiTTy ไปอาบน้ำตัดขนตั้งแต่ก่อนไปเที่ยวครับแต่ว่าไม่ทันจริงๆนะครับก็เลยกลับมาอาบขากลับแล้วกันครับ หลังจากอาบน้ำแล้วหนูสวยงามแล้วเราก็ป้าป่าขอแวะทานไอติมนิดนึงและเดี๋ยวเราก็จะกลับกันละครับ Obster on Tour นี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอขอบคุณมากๆเลยครับทุกสถานที่เลยครับแล้วก็เจอกันใหม่ตอนหน้าบ๊ายบายครับ